ทุกท่านทราบไหมครับว่าเว็บไซต์ Goformative เนี่ยสามารถทำไฟล์ PDF ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นไฟล์ PDF แบบมีปฏิสัมพันธ์หรือว่า Interactive ได้นะครับ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้ครับ เปลี่ยนการสอนด้วย Goformative episode ที่ 5 มาแล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT Share นะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้นะครับ คุณครูหลาย ๆ ท่านได้มีการเตรียมการสอนนะครับสำหรับปีการศึกษา 2564 กันหรือยังนะครับ ถ้าเกิดยังนะครับ หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยแนะนำ goformative.com นะครับ เพื่อที่จะทดลองใช้แล้วติดอาวุธการสอนเพิ่มประสิทธิภาพการสอนในปีการศึกษาใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ในวันนี้ครับจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำไฟล์ PDF นะครับ ให้เป็น PDF แบบมีปฏิสัมพันธ์จะเป็นยังไงนั้นไปเรียนรู้กันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย ในตอนนี้เป็นตอนที่ 5 แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เรียนทั้ง 4 ตอนที่ผ่านมาเนี่ยก็แนะนำให้กลับไปเรียนก่อนนะครับ จะได้เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับผม ตอนนี้ผมมาเริ่มต้นที่ Formative เดิมที่เคยสร้างแล้ว 1 อันนะครับ ในโฟลเดอร์ Formative TDS 1 นะครับ ผมจะกดไปที่ New Formative ใหม่ 1 ครั้งนะครับ หลังจากที่กดไปแล้วนะครับ ก็เพิ่มนะครับในส่วนของ add your title here นะครับ ตรงนี้ผมจะพิมพ์ว่า PDF เทคโนโลยีป .6 นะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่เครื่องหมายบวกตรงกลางนะครับ จากเดิมที่เรา add question ตรงๆ เนี่ย เราจะกดไปในส่วนของ upload your own content ซึ่งสามารถที่จะเลือกเป็นไฟล์ PDF ก็ได้ ไฟล์ doc ก็ได้ ไฟล์ image ก็ได้ Google Doc ก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยขออนุญาตยกตัวอย่างเป็น PDF ไฟล์ก็แล้วกัน ส่วนไฟล์อื่นๆเนี่ยน่าจะมีหลักการหรือว่าวิธีการทำเหมือนๆกันนะครับ ผมจะกดหนึ่งครั้ง หลังจากที่กดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีให้เลือกพร้อมกับคำอธิบายนะครับ ในตรงนี้นะครับเขียนไว้ว่า free upload remaining this month 20 เพจนะครับ นั่นหมายถึงว่า 1 เดือนนะครับ สามารถที่จะสร้างได้ทั้งหมด 20 หน้าด้วยกันนะครับ 20 หน้าด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดในแบบฟรีๆนะครับผม ในที่นี้ผมจะกด upload document นะครับ upload document โอเคครับ หลังจากที่ผมกดแล้วนะครับ ก็มีไฟล์อยู่ 2 ไฟล์ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นไฟล์ PDF เมื่อเลือกแล้วก็กด Open 1 ครั้งนะครับ ก็จะทำการอัปโหลดไฟล์เข้ามาในเว็บไซต์ Goformative นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะแสดงผลขึ้นมาให้เราเห็นนะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งขึ้นแล้วนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ผมจำลองไว้ทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะครับจำลองไว้ทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ ก็คือการเพิ่มข้อคำถามหรือว่า add question ลงไปในไฟล์ pdf นะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้เนี่ยมีข้อจำกัด 20 หน้านะครับ ภายใน 1 เดือนนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครมีข้อสอบเนี่ย ถ้าเกิดอยากให้ประหยัดพื้นที่ก็แบ่งเป็น 2 คอลัมน์ก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่อยากจะแบ่งปันกันนะครับผม ทีนี้เขาบอกว่า click on the image to add question นะครับ ผมก็จะคลิกไปที่หมายเลข1นะครับ คลิกไปที่หมายเลข1ปุ๊บนะครับ เมื่อเราคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นเครื่องหมายบวก แล้วก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ในที่นี้ก็คล้ายๆอันเดิมนะครับ ในข้อนี้ผมจะคลิกที่เลข1แล้วก็กด multiple choice 1ครั้งนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้ ผมจะไม่ใส่ข้อคำถามอะไรๆละ เพราะว่าไม่ใส่ข้อคำถามใด ๆ แล้วนะครับ ลิ้นเริ่มรัวนิดนึงนะครับผม ก็มีทั้งข้อคำถามแล้วก็ตัวเลือกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือการกำหนดเฉลยเฉยๆนะครับ ข้อนี้ถามว่าคำสั่งลัดในการบันทึกคือข้อใด ผมก็จะกดเป็นข้อ B นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ต่อไปผมก็คลิกอีกในข้อที่2นะครับปึ๊บ ก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ ข้อนี้ก็เป็น multiple choice เหมือนกันนะครับ ข้อนี้ถามว่าจากรูปภาพหมายถึงอะไรนะครับ เกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อ B อีกเช่นเคยนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับ ข้อที่ 3 จะเป็นแบบการพิมพ์ตอบสั้นๆ ที่ถามว่าคำค้นหาเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนมเป็นไฟล์ Word เนี่ยคืออะไรนะผมคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็เลือกเป็น short answer นะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็จะขึ้นตรงนี้ละ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ อันนี้เป็นแบบ true or false นะครับ true or false ก็คืออันสุดท้ายตรงนี้ ข้อนี้ถามว่านะครับ จากหากต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับ mindset ที่เป็นไฟล์ PowerPoint ต้องใช้คำค้นอะไรนะครับ ที่ผมพิมพ์ลงไปในนี้ก็คือ mindset file type .xlsx ซึ่งคำตอบเฉลยนะครับ ก็เป็น false นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายผมก็คลิกนะครับ คลิกเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นผมก็จะเลือกเป็นแบบ multiple choice เหมือนเดิมนะครับ ถามว่าข้อใดคือเว็บเบราว์เซอร์นะครับที่เป็น Firefox นะครับคำตอบอันนี้คือข้อ 3 อาจจะใส่เป็นหมายเลขด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็เพิ่มเข้ามาอีกอันนึงเป็นหมายเลข 5 ในเมื่อเรากำหนด choice ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดทุกท่านอยากเปลี่ยนเป็นกขคงก็ได้นะครับ เพื่อให้ดูง่ายๆนะครับ ตรงนี้ในลักษณะแบบนี้นะครับปึ๊บผมลองเปลี่ยนเนาะเป็นกขคงนะครับ อันนี้ short answer อยู่แล้ว อันนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับผม เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะลองนำแบบทดสอบนี้ไปใช้ ผมจะกดไปที่ปุ่ม assign แล้วก็ขออนุญาตมอบหมายไปที่6/1 หรือ grade 6/1 นะครับ มีนักเรียนอยู่ 1 คนสังเกตดูตรงนี้แล้วกด assign เมื่อกด assign แล้วก็จะมาที่ในส่วนของ view response นะครับตรงนี้ผมขออนุญาตกดโอเคเลยก็แล้วกันนะครับ ไม่ทำการส่งไป ซึ่งตอนนี้ผมเข้าระบบนักเรียนไปละ ผมจะลองกด F5 ใหม่นะครับ ในหน้าของนักเรียน จะเห็นแบบทดสอบเข้ามาไหมนะครับ แล้วลองดูซิว่าเป็นยังไง โอเค เข้ามาละ PDF เทคโนโลยีป .6 กด Open นะครับลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ๋อ เป็นไฟล์ PDF แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าก็มองนะครับทางด้านซ้ายมือเป็นโจทย์นะครับ สามารถซูมดูได้ด้วยนะครับ ข้อที่ 1 ถามว่าคำสั่งลัดในการบันทึกคือข้อใด เมื่อดูเสร็จก็กดกากบาทตรงนี้นะครับ ระวังนะครับถ้าเกิดเด็กๆกดปิดตรงนี้เนี่ยต้องเข้าระบบใหม่นะ แต่ว่าระบบมันบันทึกไว้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับทำไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องทำใหม่นะเพราะว่าระบบมันบันทึกออโต้อยู่แล้วนะครับ อันนี้กดกากบาท ซึ่งน่าจะพอมองเห็นอยู่นะครับ อันนี้ตอบขอไข่โอเค ตอบเรียบร้อยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ ข้อนี้ก็จะพิมพ์นะครับการเลี้ยง วัว นมแล้วก็ .doc หรือการเลี้ยง วัวนม .docx นะครับ ในลักษณะอย่างนี้ อันนี้ตอบ false และข้อนี้ตอบหมายเลข 3 เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณครูไม่ได้ปรับตั้งค่าไว้เนี่ย ก็นักเรียนก็กดปุ่ม submit นะครับ แต่คุณครูสามารถดูตรงนี้ได้เลยว่านักเรียนตอบถูกเห็นไหมครับว่าผมตอบถูก หมดเลยนะครับ ในข้อนี้ต้องตรวจเองนะครับลองกดเข้าไปตรวจโอเค ปรากฏว่าถูกต้อง แบบนี้นะครับปึ๊บ ให้คะแนนเรียบร้อยแล้วก็กดปิดกากบาทนะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับ คุณครูสามารถที่จะโชว์ คะแนนให้กับนักเรียนดูได้เลยนะครับ ในส่วนของ assign แล้วกดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่า ในแบบที่เคยพาทำไปแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของ return score นะครับ ก็โชว์ได้เลยก็ได้นะครับ กดอัปเดต นะครับนักเรียนจะเห็นว่าตัวเองถูกหมดเลยนะครับ ได้คะแนน 5 เต็ม 5 แล้วกด submit ตรงนี้ก็จะเป็นการประเมินผลนะครับแบบ formative assessment นะครับ หรือว่าแบบ ทันทีทันใดให้นักเรียนได้เห็นนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ นี่นะครับขึ้นเป็น 5 เต็ม 5 100 คะแนนเต็มนะครับ สามารถที่จะกดเข้ามาดูข้างในได้เลย ก็อย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้เป็นการประเมินผลระหว่างเรียนรู้ หรือประเมินผลเพื่อพัฒนานักเรียนแล้วก็พัฒนาการเรียนการสอนของคุณครูนะครับ ยังไงดูคลิปนี้จบแล้วผม เชื่อมั่นว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ Goformative ซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนการสอนติดอาวุธแล้วเพิ่มประสิทธิภาพการสอนได้อย่างแน่นอนนะครับ ปีการศึกษา 2564 นี้มาขยับมาปรับองศาเล็กๆ เพื่อเปลี่ยนการสอนให้ดีขึ้นกันเถอะครับ เป็นกำลังใจให้กับคุณครูทั่วจักรวาลนะครับผม เห็นว่าคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์เป็นเรื่องใหม่ๆ ได้โปรดอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งและส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่เป็นคุณครูด้วยนะครับ การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมลองไปทำกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ